นับตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา
ครับ
บริบททางการเมืองเริ่มเปลี่ยน
นี่ไง
เปลี่ยน
นี่ไง โอ้
กลุ่มบ้านใหญ่ที่เคยสยายปีกเดิมแล้วก็เข้าไปโอบอุ้มเนี่ยเปลี่ยน
ครับ
ความเป็นตระกูลเนี่ยแค่ถูกลากเข้ามาเพื่อสร้างพลัง
อืม
แต่พรรคสำคัญ
อืม
เออ
ตอนนั้นเพื่อไทยพอดีพี่ช้างจำได้ไหม
แต่พรรคก็ไปพึ่งบ้านใหญ่นั่นแหละ
อ่า ถูก
ต้อง
เพราะเอากระแส
ถูก
ไปรวมกับบารมี
บ้านใหญ่เนี่ยจะเป็นตระกูลที่มีบารมีมีอิทธิพลในทางธุรกิจ
อืม
มีอิทธิพลในเชิงกลุ่มผลประโยชน์
อืม
อืม
ทั้งด้านมืดและทางด้านสว่าง
เพราะบ้านใหญ่ไม่ใช่แค่มีพระเดชแต่มีพระคุณด้วย
ถูกและสามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายในทางการเมืองได้
สามารถ ต้องดูต่อไปว่าอีก เจ็ดแปด เดือนที่จะมีการเลือกตั้งใหม่นั้น บทบาทของบ้านใหญ่ยังมีบทบาทหลักทางด้านการเมืองไทยอีกหรือไม่กลเกมการเลือกตั้งยุทธศาสตร์ของหลายๆพรรคยุทธวิธีของหลายพรรคส่วนใหญ่เวลากำหนดว่าจะชนะการเลือกตั้งในพื้นที่นี้ในจังหวัดนี้หรือไม่เนี่ย สิ่งแรกที่ก็ไปคือเดินทางไปสู่หาบ้านใหญ่เพราะเขาเชื่อว่าบ้านใหญ่จะมีทรงอิทธิพลในการกำหนดคะแนนได้ว่าเลือกตั้งนี้ผลจะเป็นอย่างไร
ครับ เพราะเพราะเขามั่นใจว่าบ้านใหญ่มีฐานคะแนนชัดเจน
อ่า
แม้ว่าลมพายุจะมากระแสจะมาบ้านใหญ่จะค่อนข้างที่จะมีฐาน
คือเสียงแน่นอนเสียง
ถูก
เสียงแน่นอนนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นภาพว่าขณะนี้และทุกครั้งของการเลือกตั้งเนี่ย
แน่นอน ครับ
จะมีการไปชักชวน
อ่า
เออ
ชักชวนทั้งคำพูดและชักชวนด้วยปัจจัย
เออ
อ่า
ให้บ้านใหญ่เนี่ยนะรวมทั้งบางคนเนี่ยเวลาปฏิวัติมาก็บ้านใหญ่เข้าไป
อืม
<laughs> นิยามบ้านใหญ่ว่าไงพี่โอ
มีการศึกษาโดยสถาบัน พระปกเกล้า
อืม
ดร.ศศิธรธนานิติโชติเนี่ยทำการศึกษาถึงพฤติกรรมทางการเมืองในประเทศ
ครับ อันนี้งานวิจัยเลยนะ
งานวิจัยเลย
ครับ
ผลการศึกษาพบว่าบ้านใหญ่เนี่ยจะเป็นตระกูลที่มีบารมีมีอิทธิพลในทางธุรกิจมีอิทธิพลในเชิงกลุ่มผลประโยชน์
อืม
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 ทั้งด้านมืดและทางด้านสว่าง
เพราะบ้านใหญ่ไม่ใช่แค่มีพระเดชแต่มีพระคุณด้วย
ถูกและสามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายใน
สามารถ
อ่า
ทางการเมืองได้ เวลามีโอกาสสำคัญหรือช่วงเวลาการเลือกตั้งไม่ช่วงเวลาใดน่ะทุกคนก็เข้าบ้านใหญ่หมด
ถูก
เออ
เพื่อดึงสรรพกำลังของบ้านใหญ่มาเป็นพลัง
นายเอาระดับท้องถิ่นนายกเทศมนตรีนาย
อ่า
อืม
กอบต
ครับ
นายกอบจเวลาเลือกตั้งต้องไม่พึ่งบ้านใหญ่ไหม
ถูกและบ้านใหญ่นี้คนที่อยู่ในพื้นที่ก็เข้าไปสู่บ้านใหญ่
ครับ
ครับ
เพื่อแสดงเรื่องเดียว
อืม
เราเป็นพวกกันในทางผลการศึกษาเขาบอกว่ายังคงสวามิภักดิ์
อ่า เขาบอกว่า
อ๋อสวไม่พักนะ
แม้กระทั่งทำธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องยกตัวอย่างง่ายๆ
ใช่
อี ซี
อืม
นะจะไปถมดินถมทะเลจะไปสร้างอะไรเงี้ย
อืม
ต้องไป
ถ้าไม่คารวะบ้านใหญ่ทำได้ไหม
ไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้นี่คือผลการศึกษาของผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย
อืม
นี่คือนิยามของคำว่าบ้านใหญ่
สถาบันพระปกเกล้า
บ้านใหญ่
ก็แสดงว่าทรงอิทธิพลทางด้านการเมืองและก็ทรงอิทธิพลทางด้านธุรกิจ
ใช่
อ่า
จะสว่างจะมืดก็แล้วแต่
และจุดกำเนิดมาจากไหนพี่โอ
ใช่ เขาบอกจุดกำเนิดของ บ้านใหญ่เนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์สิบ ไอตุลาหนึ่งเก้า
ครับครับ
ตอนนั้นแกนของภูมิภาคเนี่ยเริ่มเคลื่อน
อืม
และนักธุรกิจหรือแกนนำชุมชนเนี่ยก็เริ่มสร้างบารมีขึ้นไปเชื่อมกับข้าราชการ
ครับ
เชื่อมกับกลุ่มอิทธิพลเชื่อมกับกลุ่มผลประโยชน์
อืม
ครับ
ต่อแต่อิงราชการอีก
ถูกต้อง
ครับ
พอต่อมาพัฒนาการขึ้นมาว่าไม่อิงแล้ว
อืม
ผมจัดการเองก็เข้าไปสู่บริบททางการเมืองไง
นี่คือตระกูลแรกๆเดิมๆ
อ่า
ใช่
ต้นกำเนิดของพวกเรียกว่าบ้านใหญ่
อืม
บ้านใหญ่คุณลองไล่ดูเด็กตระกูลเทียนทอง
เทียนทองศิลปอาชาคุณปลื้มทุ่งทองประจวบเหมาะ
ศิลปอาชา อ่า
ที่คีรีประจวบคีรีขันธ์นะ
รัตนเศรษฐ์
ภัทรประสิทธิ์ที่พิจิตรเอื้อพิญญกุลที่แพร่ณรงค์วงศ์วรรณที่แพร่เห็นไหม
เอื้อ แพร่ แพร่ ชิดชอบบุรีรัมย์
โพพินิจที่กาญจนบุรี้
โอ นี่ใช่ชัยเศรษฐ์อุทัย
ชัยเศรษฐ์ที่โน่นชัยเศรษฐ์ที่อุดร
อุดร อุทัย
เออเรืองกาญจนเศรษฐ์อุบล
อุบล
อืม
สะสมทรัพย์ที่นครปฐม
อดิเรกสาร
อดิเรกสารที่สระบุรี
นี่คือต้นกำเนิดของบ้านใหญ่ตระกูลที่ก่อนหน้านี้
แต่แต่ก็บอกว่าบางตระกูลก็ถูกดิสรับไป
ถูก
ถูกต้อง
ถูก
โดย
ถูกต้อง
คนรุ่นใหม่
ถูกต้องครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ผลการศึกษาอีกนะพี่ช้างพี่วี
เออ
นับตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา
ครับ
บริบททางการเมืองเริ่มเปลี่ยน
นี่ไง
เปลี่ยน
นี่ไง โอ้
กลุ่มบ้านใหญ่ที่เคยสยายปีกเดิมแล้วก็เข้าไปโอบอุ้มเนี่ยเปลี่ยน
ครับ
ความเป็นตระกูลเนี่ยแค่ถูกลากเข้ามาเพื่อสร้างพลัง
อืม
แต่พรรคสำคัญ
อืม
เออ
ตอนนั้นเพื่อไทยพอดีพี่ช้าง
ใช่
จำได้ไหม
แต่พรรคก็ไปพึ่งบ้านใหญ่นั่นแหละ
อ่า ถูก
ต้อง
เพราะเอากระแส
ถูก
ไปรวมกับบารมี
อืมเขา
ครับ
มันถึงจะได้
บอกว่า นับตั้งแต่การเลือกตั้งปี ห้าสิบ เป็นต้นมา
อืม
ครับ
อิทธิพลของบ้านใหญ่เริ่มเข้าไปสู่มุ้งของ
การเมือง
พรรคการเมือง
อ๋อต้องอิงการเมืองแล้ว
พรรคการเมือง ใช่ถ้าไม่เข้าพรรคต่อให้บ้านใหญ่ๆแค่ไหนก็ไปไม่ได้
เขาบอกว่าถ้าบ้านใหญ่เลือกพรรคผิด อาจจะถูกดิสรับ
ชีวิตเปลี่ยน
รับเลย
ชีวิตเปลี่ยนเลยเหรอ
คุณดูนะ
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
อ้าวคุณดูอย่างนี้
เออ
ผมดูง่ายๆเอาสระบุรีแล้วกัน ใหญ่ที่สุดคือ กลุ่มอดิเรกสาร
และเป็นไงตอนนี้
คือลูกทีมทั้งหมดที่เป็นอยู่ณปัจจุบันคือลูกทีมทั้งหมดนะ
เออฮะ
สุดท้ายเหลืออยู่หนึ่งครับ
เหรอ
เห็นไหม
กระจายหมด
เพราะเลือกพรรค
ผิด
ผิด
อืม
กลุ่มที่เคยเป็นมือเป็นไม้ปัจจุบันสยายปีกหมด
ครับ
แล้วก็ทรงทรงอิทธิพลขึ้นมาแทน
แล้วก็ขึ้นมาแทน
อ่ะ
ถูก
อันนี้คือนิยามและเห็นพัฒนาการว่าถูกเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างลองไปดูแบบอย่างเร็วๆว่า
บ้านใหญ่ ครับ
คำว่าบ้านใหญ่ตระกูลดังๆแต่ละภาคเป็นไงเ
อ่าภาคกลาง
โอ้โห
อาภาคกลางก่อน
ภาคกลางอุทัยธานี
โอ้
นี่ดอนดอนบ้านดอนหมื่นแสนของชาดาไทยเศรษฐ์
อ่า
เออ
น่าจะทั้งจังหวัดแล้วมั้ง
ใช่
นครปฐม
อันนี้สะสมทรัพย์ครับบ้านใหญ่จริงๆเลยครับ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครเนี่ยนะครับก็ต้องแบบอะไรฮะ
อันนี้ของ ของเฮียมณฑลเฮียหมอ
อ่าไกรวัฒนุสรณ์
อ่าที่ไหนชัยยา
ชัยนาท
ชัยนาท
ชัยนาทไอ้บ้านสัพยาของคุณ
อนุชานาคาสาย
อนุชานาคาสาย
ราชบุรี
เอาไอ้นี่ของกำนันตุ้ย
บ้านราชบุรีนี่มีสองตระกูลจริงๆนะ
ตอนนี้ตอนนี้ของกำนันตุ้ย
อ่า
อ่า
สมุทรปราการ
สมุทรปราการไอ้นี่แน่นอนที่สุดของคุณวัฒนาอัศวเหมปัจจุบันมีชนสวัสดิ์ดูแลอยู่
อัศวเหม เพชรบุรี
เพชรบุรีรวมใจเพชรของคุณตระกูลอังกินัน
สุพรรณไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
อยุธยา
อยุธยาเนี่ยเป็นของตระกูลตอนนี้มันเป็นของกลุ่มพันเจริญวรกุลแต่เดิมเนี่ยคือใครรู้ป่ะ
ใครอะ
แต่เดิมเนี่ยคุณ คุณทรงใหญ่ที่สุดอยู่ที่นั่นและอยู่พรรคชาติไทย
สมทรง
มาที่ภาคตะวันออก
ครับตะวันออกจากเชิงเทราเนี่ยนะครับก็เนี่ยคุณกิติ
ฉะเชิงเทรา
เป้าเปี่ยมทรัพย์ของนายกเขา
ป้าเปี่ยมทรัพย์ อืม
ปราจีน
อันนี้ของเฮียสุนทรปลาจีนจริงๆมันมีสามมุ้ง
ครับ
เอาเลย
ปลาจีนมีสามมุ้งคุณสุนทรวิราวันก็หนึ่งในนั้น
ถูกต้องชลบุรีโอ้
ชลบุรี
โอ้ไอ้นี่ตอนนี้แตกเป็นสองกลุ่ม
ครับ
คุณปลื้ม
กลุ่มสุนทยาคุณปลื้ม
เอาตกลงมีทั้งบ้านใหญ่บ้านใหม่เลย
บ้านใหม่กลุ่มพลังใหม่ตอนนี้กลุ่มพลังใหม่อาจจะใหญ่กว่ากลุ่ม
พลังชน
พลังชนหรือว่ากลุ่มบ้านแสนสุขครับ
ระยอง
ระยองนี่ต้องบ้านค่ายครับ
เออ
ปิตุเตชะ
พี่ช้างคนเดียวจบ
นายเขาเรียกนายกช้างใช่ไหม
ปิตุเตชะ
ใช่ปิยะปิตุเตชะ
นายกอบ จไม่ใช่ช้างนี้นะ
ไม่ใช่ทางนี้เป็นพี่ของพี่
ช้างนุ่น
รัฐมนตรีสาธิต
สระแก้ว
อันนี้แน่นอนที่สุด
โอ้โหเทียนทอง
เทียนทอง
เทียนทองครับ
อืม
รีนุชตอนนี้มาแทนแล้วนะ
ครับ
ใช่ภาคเหนือก็เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจทีเดียว
เชียงรายวิว
เชียงราย
โอ้อันนั้นมีสมบูรณ์ครับ
วันชัยธนวงศ์
อ่า
แต่ว่ามีหลายอันนะเชียงรายเนี่ย
อ่า
นอกจากวันชัยธน
นี่ใครอีก
วงศ์ปิยะไพรัตน์
อ่าอ่าสุโขทัย
เออใช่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 
สุโขทัยก็แน่นอนเทพสุทิน
ศรีสำโรง
โอ้โหนี่ใหญ่ดีนะ
อันนี้ไม่มีใครเข้าไปเทียบเขา
ครับ
พิจิตรพัฒนประสิทธิ์
อ๋อนี่แน่นอนหัวดงหัวดง
รัตนประสิทธิ์แต่แต่ยังมีแก้วทองด้วยนะ
อ่า
แล้วยังมีคุณสุนี
อ่า
ใช่เจสุนีตอนนี้ให้ดูเจสุนีให้ดี
ไอ้ตัวนี้
ครับ
ที่นี่นะพิจิตร
จะตีแตกหรือไม่ตีแตกให้ดูสุนีครับ
ครับ
อ่า
ลำปาง
ลำปางนี่กลุ่มไอ้บ้านสวนของ
สองกลุ่มฮะ โลสุนทรกับ
คุณไพโรจน์เขา
แล้วก็มีของคุณพินิจไง
อ่า
บาง
เออพินิจ
พินิจจันทรสุรินทร์
ครับ
นู่นน่ะพินิจอ่ะนู่นน่ะ
อ่า เนี่ยสองสองสองกลุ่มบ้านสวนกับดอยเงิน
ครับ สองกลุ่มนี้ครับ อ่า
กำแพงเพชร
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 รัตนากร
ชัดเจน
นะแต่มีอีกคนนึงไง
เออ มีลิกไหมไปลิกด้วยป่ะ
ไผ่ลิกเหรอไผ่ลิกยังไม่เป็นซุ้มบ้านใหญ่
ถือว่าถือว่าบ้านใหญ่ไหม อ๋อยังไม่ถึงเหรอ
ยังเป็นแค่ factor ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลุ่มคุณสุนทรรัตนากร
อ๋อ
กับคุณวราเทพ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นี่ชัดเจนที่สุดหลายมุ้งแต่ตอนนี้มารวมกันเป็นบ้านใหญ่ที่เดียว
มารวมแล้ว มารวมแล้วเพราะว่ามีคนสัมปทานไปเรียบร้อย
อืม
มาดูอีสานอีสานนี่ก็บ้านใหญ่เยอะโอ้โคราชโอ้เยอะมาก
บ้านใหญ่เยอะนะโคราชนี่มีใครอ่ะอ่า
หวังสุภกิจโกศล
อ่า
เออ
ให้ดูที่บ้านเสริงสางผันแปรพร้อมจะแปรเปลี่ยน
เออ
และคะแนนเสียงก็จะโยกย้าย
แล้ว
อ่
โอ้โห
ก็ยังมีรัตนเศรษฐ์
า
รัตนเศรษฐ์นะรัตนเศรษฐ์
อ่า
แล้วก็ยังมีลิปตพันลบอีกนะ
มี
ใช
เออลิปตะพลบอี่กที่นี่นะโอ้เยอะเยอะเยอะ
ใช่ใช่ อุบลราชธานีไปดูบ้านเสียเบี้ยว
อ่า
เออ
เบี้ยวคนเดียว
อืม
ตอนนี้รับรองกลุ่มใหญ่ที่สุดอยู่ที่นี่
กันตินัน
เออ
การละปฏินัน
อ้าวแล้วก็มีโคสุรัตน์อ่ะ
โคสุรัตน์เนี่ยเป็นเป็นแค่ปีกอันนั้นแค่สองคะแนนสองเสียง
อ๋อ
ศรีสะเกษทำไมบ้านใหญ่เยอะจัง
โอ้ศรีสะเกษตอนนี้เขารวมหมู่
สามสี่ตระกูลเหรอ
อืม
สี่ตระกูลแต่มารวมกันเป็นหนึ่ง
ซึ่ง
อืม
เพราะ ทำได้ทำจริง
ภูมิมาอยู่ภูมิใจไทยเหรอ
ก็คือภูมิใจไทยรวมมาเลย
ใช่
ก็ต้องลุ้นเขาบอกครั้งนี้ให้ลุ้นว่าสามตระกูลรวมกันมาอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยกับกระแสเพื่อไทยเนี่ยจะเอายังไงสุดท้าย
อ่า
เขาบอกว่าเดิมพันให้ดูบ้านใหญ่รอบนี้เขาจะมีการตีบ้านใหญ่และดึงบ้านใหญ่มาเป็นพวก
โอ้โห
ศรีศรีสะเกษจะเป็นด่านทดสอบ
บุรีรัมย์อ่ะบุรีรัมย์ บุรีรัมย์อ่ะ
แน่นอนครับ
โอ้ไม่ต้องพูดถึงของพี่เน
ที่ชอบเออ
ของพี่เนเขาจบ
มามาดูดิก่อนมาดูภาคใต้มั่งภาค
อ่า
เออ
ใต้
จุนสายแฟมิลี่
อ่า
ไอ้นี่ไม่รู้จะอยู่ไหนน่าจะไปรวม
บอล
รวมรวม
น่าจะไปรวมครับ
พักรวมพักรวม
อ่าที่ตรังก็เป็นเรื่องใหญ่
อ่า
ตรังตอนนี้แตกขั้ว
อืม
โกหนอ
โล
โลสถาพรพิพิธเนี่ย
เออ
กำลังทรงพลัง
ครับ
แม้แต่สสปัจจุบันนะแม้แต่นายหัวชวนก็อาจจะแพ้ก็ได้นะ
ท่านท่านประธานชวนเนี่ยเขาไม่นับเป็นบ้านใหญ่เหรอเพราะไม่เข้านิยามเมื่อกี้
ไม่นับ ไม่เข้านิยามผู้ทรงอิทธิพล
ไม่ทรงอิทธิพลนะ
ทรงอิทธิพลในความหมายคือมีอิทธิพลในบางอย่างทั้งด้านมืดและ
เป็นที่เคารพนะ อ๋อทุ
มี
ด้านสว่าง
มีบารมี
มีบารมี
มีบารมีกับมีอิทธิพลคนละเรื่อง
เพราะมันเรื่องธุรกิจไม่มีไงเลยไม่เข้าเกณฑ์อ่ะ
คนละเรื่อง ไม่มี
อ่า
สตูล
โอ้อันนี้โกเกียรติครับ
ภูเก็ตนะ
อืม
โกเกียรติโกเกียรติจริง
อืม
อืม
ๆนี่ภูมิใจไทยทั้งปึ้งเลยครับฝั่งอันดามันทั้งปึ้งไปทางโกเกียรติ
เออ ยะลา
ยะลานี่ของอาจารย์วันนอเขา
ถือว่าบ้านใหญ่นะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เออ
นราธิวาสเนี่ยต้องกูเซงครับ จริงๆนายกกูเซงยาวอสันเขาใหญ่จริงๆครับ
<laughs> เออ
แต่ก็นราธิวาสมักจะแตก
แตก
ไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จ
แต่บ้านใหญ่นั้นจะมีสองเสมอ
ครับ
เห็นไหม
สงขลา
สงขลาบ้านพี่โอ
สงขลาเหรอ
บ้านพี่โอเนี่ย
อ่า
โอ้ตอนนี้สงขลามันมาก
คุณบากบันบุญเลิศเป็นบ้านใหญ่ไหม
น่าจะบ้านบ้านบุญเลิศ
คุณบุญเลิศบ้านใหญ่ไหม
บ้านเล็ก บ้านใหญ่ที่สงขลาตอนนี้ดูดีๆนะมีสองตระกูลใหญ่
บ้านเล็กๆอืม
ตระกูลแรกคือ
บุญญามณี
บุญญามณี
อ๋อ
ทรงอิทธิพลมากและสามารถที่จะกำหนดทิศทางได้
ขาวทอง
ต่อมารุ่นใหม่ไฟแรงใจถึงพึ่งได้
อืม
อืม
เดชอิศขาวทองรอบนี้ส่งในเครือข่ายของตัวเอง
ครับ
สามคนนะ
และสามารถเป็นรองหัวหน้าพรรค
ครับ
ประชาธิปัตย์ได้ที่ผ่านมาเราได้เห็นถึงการพัฒนาการของกลุ่มบ้านใหญ่หรือว่าตระกูลดังๆด้านการเมืองที่เรารู้จักในอดีตแต่ถึงวันนี้มีหลายตระกูลที่ได้หายไปจากวงการการเมืองเนื่องจากว่าเปลี่ยนแปลงจากการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ทันและอีกเรื่องนึงคือการทายผิดแทงผิดพรรคทำให้ตระกูลหลายตระกูลได้หายไปนี่คือกลุ่มของบ้านใหญ่ต้องดูต่อไปว่าอีก เจ็ดแปด เดือนที่จะมีการเลือกตั้งใหม่นั้นบทบาทของบ้านใหญ่ยังมีบทบาทหลักทางด้านการเมืองไทยอีกหรือไม่